ท่านถูกไหมจ๊ะ โต๊ะเบอร์สี่ค่ะ คุณบุ๋มห้าท่านโต๊ะสี่นะคะ คุณน้ำค่ะ คุณน้ำจ้ะจ้า
ลงกิ่งมาจากกรุงเทพเพื่อมาถ่าย
กรุงเทพก็มีสาขานะพี่
อยากเจอ
อยากเจอซอนี่ มาค่ะ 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 ค่ะ ลูกค้ามาใหม่ลงคิวก่อนนะจ๊ะ
Excuse me, I came from Turkey.
อ๋อถ่ายได้
อนุญาตทราบนะคะคุณหลังคุณจอยสิบที่ครับคุณจอย
เมนูหน่อยค่ะ เมนูหน่อยแล้ว
คุณน้อยสิบที่ครับคุณน้อย คุณน้อยสิบที่
เดี๋ยวน้องช่วยดูจ้ะ เพราะว่าอะไรจ๊ะ ได้ค่ะสวัสดีจ้ะคุณแม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าได้ค่ะมาค่ะ กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพิ่งกินเสร็จได้ไหมแซ่บมาแต่ใส
มาแต่ลาว
มาแต่เล่า ดังไกลจนถึงเวียงนครเวียงนครเวียงบ่ค่ะ เวียงหลวงเวียงจันทร์
ก็อยู่ภาคเหนือของประเทศลาว
อยู่ไสภาคเหนือน่ะ
อยู่แขวงหลวงน้ำทา
ลูกค้า
โอ้ขอบคุณหลาย ๆแซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บนะคะ นี่ก็คือการันตีว่าแซ่บนะคะ เราดังไกลไปถึงต่างประเทศเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์มาเทือแรกหรือมาหลายเทือแล้ว
เพิ่งมาทีแรก
มาครั้งแรกประทับใจมาจากไหนคะ
จากเครือสหพัฒน์
อะไรนะ
เครือสห
เครือสหพัฒน์แหลมฉบังใกล้ๆไหม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แวะมาแซ่บบ่อย ๆ นะคะ มาค่ะ คานมใหญ่หรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ ของอร่อยค่ะ
ของอร่อยนะ ฉันเป็นนักข่าวให้เองนะคะเดี๋ยวฉันเป็นนักข่าวแทนช่องวันเอง มารอบที่เท่าไหร่แล้วคะ รอบที่สามเป็นคนพัทยาหรือคนที่ไหนคะ
เป็นคนพัทยา
เป็นคนพัทยาขอบพระคุณมาก ๆนะคะ นี่ก็ นี่เดี๋ยวมาในช่องช่องหนึ่งที่เขาเอาเราไปออก ไม่ไม่กังวลเรื่องนั้นหรอคะ
ไม่ได้สนใจ
ทำไมอะคะ
เรื่องของชาวบ้านเขา
เออ นะคะ เรื่องของชาวบ้านเขาคุณพี่เขาแบบตอบแทนแล้วขอบคุณมากค่ะนะคะไหมคะเอามาครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกมาเพราะอะไรคะ
มาเพราะเอ่อได้ยินได้ยินว่าอร่อยมาก
เออเอาบทเอาไม่ใช่มาได้ยินว่าพ่อแม่แม่ค้านมใหญ่หรอ
อ๋อก็นิดนึงครับ
นะเห็นไหมประเด็นแรกนะคะขอขออภัยคุณคุณแฟนด้วยนะคะเออนะคะมีประเด็นเรื่องกิ๊กมามาครั้งแรกหรือรอบที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะครั้งแรกมาจากไหนจ๊ะมาจากกรุงเทพคนอีสานหรือคนภาคกลางคนอีสานบ้านเฮาไปจังไดนัวคักอันมาพอแม่ค่ะนมใหญ่หรือมาพอรสชาติอาหารสองนะคะจะมาซ้ำไหมคะขอบคุณค่ะเรามีสองเรากรุงเทพเรามีสองสาขานะคะมีบรรทัดทองแล้วก็ลาดพร้าวอุ๊ยแต่ว่าเคยไปไหมเคยไปขอบคุณมากๆนะคะเห็นไหมแซ่บทุกสาขาดังนั้นค่ะจะบอกว่า
ดราม่าครั้งนี้นะครับอยากให้ชี้ช่วยชี้แจงหน่อยครับ
ได้ค่ะลูกค้ามาใหม่ลงคิวก่อนนะคะมีโต๊ะยังคะลงคิวก่อนค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าขอขอบคุณมากๆนะคะที่แบบเออเล็งเห็นหรือให้ความสนใจนะคะหรือมองเห็นร้านเล็กๆของเรานะคะไก่ยกครกสาขาพัทยานะคะที่นำข่าวเราไปลงนะคะแต่อาจจะเป็นประเด็นอาจจะหยิบประเด็นเบี่ยงเบนไปนิดนึงนะคะเรื่องในเรื่องของการแต่งกายของแม่ค้าหรือแม่ครัวในครัวนะคะว่าหยิบจับใส่ถุงมือแต่หยิบจับนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมคะหรือแม่ค้าเองชอบใส่ชุดแบบนี้นะคะหรือไม่ใส่หมวกหมวกคลุมผมไม่ใส่กันเปื้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องบอกเคลียร์ประเด็นนี้เป็นลำดับแรกเลยนะคะว่าการที่เราทำแบบนั้นเพราะอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นการตลาดอ่ะหลักๆเลยการตลาดแล้วการตลาดทำไมเราต้องทำอย่างนั้นอ้าวถ้าไม่ทำอย่างนั้นอ่ะเราจะแตกต่างจากร้านอื่นยังไงนะคะเราต้องคิดประเด็นนี้ก่อนเราต้องการสร้างเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะซอฟต์พาวเวอร์ให้พัทยานะคะให้มันมีจุดเด่นให้มันมีกิมมิคแต่ที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าเราคำนึงถึงเรื่องสุขอนามัยความสะอาดความปลอดภัยของลูกค้ามาที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะการที่เห็นเราถ่ายออกมาหนึ่งนาทีอย่างนั้นคิดดูค่ะเมนูอาหารเป็นสิบเมนูอาหารเมนูอาหารเป็นห้าเมนูมันต้องใช้ระยะเวลาการทำเป็นเกือบชั่วโมงแต่เราตัดคลิปออกมาเพียงแค่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นาทีตามแพลตฟอร์มต่างๆที่ให้ลงไม่ว่าจะเป็น Reel หรือ YouTube หรือ ไอ จี นะคะที่เขาบังคับให้เราลง หนึ่งจุดสามศูนย์ บางครั้งทำเมนูตำมะคุงนั่นซับไก่ปอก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 นะคะหั่นหอยบีบขนมเส้นนะคะรวมทั้งหมดแล้วคลิปจริงมันอาจจะเป็นเกือบสามสิบนาทีก็ได้แต่เรามาตัดทอนก็จะเห็นการหยิบจับ ที่แบบอุ้ยทำไมแม่ค้าไม่เปลี่ยนถุงมือเลยทำไมแต่จะบอกว่าเราเปลี่ยนถุงมือนะคะ เราเปลี่ยนถุงมือตลอดเรื่องความปลอดภัยของลูกค้ามาที่หนึ่งอยู่แล้ว และที่สำคัญนะคะ ตัวพีทเองนะคะ ในนามของอาคนที่ทำการตลาดให้ร้านไก่ยกครกของเราทุกสาขานะคะ เราความนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดอยู่แล้ว ซึ่งเราเข้าไปทำคอนเทนต์เฉพาะเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้น ซึ่งเราดูแล้วว่ามันไม่กระทบในส่วนของอาหารของลูกค้าแน่นอน ซึ่งพ่อครัวแม่ครัวอยากให้มาดูค่ะ ว่าพ่อครัวแม่ครัวของเรานะคะนี่ ใส่หมวก ใส่ถุงมือนะคะ กันทุกคนนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าการที่ลูกค้าเราแน่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาต่อคิวอย่างนี้ เพราะเขาเห็นถึงคุณภาพ ดังนั้นนะคะพีทก็เลยอยากเชิญชวน คนที่ยังไม่เคยมาร้านไก่ยกครกของเรา มาดูให้เห็นกับตานะคะว่าข่าวที่สื่อออกไปแบบนั้น มันเป็นแค่การพาดหัวข่าวหรือเปล่า หรือไปดูในคลิปอุ้ยแม่ค้าคนนี้คือจังไล่แท้แม่ค้าคนนี้คืออุ้ยเต้งโตยังเป็นตะคีเดียดแท้เหงือว่าสันเหงือไหลไข่ย่อยเธอมาดูเมืองพัทยาค่ะแดดว่าสันพูน่ะแดดฮ้อนแบบนี้นะคะ มันใจแบบ คือจะบอกว่ามันก็เหงื่อไหลอยู่แล้ว แต่เรา ดูอยู่แล้วว่าจังหวะไหนที่เราควรที่จะเข้าครัวนะคะ ดังนั้นคลิปที่เราสื่อออกไปมันก็ต้องมีอะไรน่าสนใจนะคะ แม่ค้าสิตำมะคุ้งแบบนี้ ฝรั่งสิมากินตำมะคุ้งเจ้าบอ สับไก่ ว่ามีผู้ใดมากินตำมะคุ้งเจ้า ดังนั้นสับไก่มันก็ต้องปุ๊กปุ๊กปุ๊กกันสินะคะ มันก็ต้องดูดดืดเบิ่งค่ะ ในยุคของเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะคะ เราต้องช่วยตัวเราเอง เราไม่ช่วยเราตัวเองใครจะมาช่วยเรานะคะ นี่ก็ต้องขอขอบ นะคะที่เพิ่นรักและเอ็นดูไก่ยกครกนะคะ ที่ยังมาแซบมานัวมาพิสูจน์ดูด้วยอีนี่ แม่ค้าอีนี่น่ะ มันจะเหงื่อไหลไข่ย่อย แต่มันไหลลงโคกบอเหงื่อมันไหลลงโคกโปกโปกบอหรือว่าคนมาตามเพราะกระแสพ่อแม่นะคะ นมใหญ่โทษที ฝากเป็นสุดท้ายแล้วกันนะคะ ก็อยากให้คนที่ คอมเมนต์นะคะแบบยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆที่ไปช่วยคอมเมนต์แบบเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ที่ทำมาค้าขายโดยอาชีพสุจริตนะคะ แต่สิ่งที่เราทำเพื่อเราดึงลูกค้าเนี่ยค่ะ ในขณะที่ หลายๆร้านเงียบๆนะคะ ทุกร้านก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว ในการที่ให้เราประคองร้านให้มันแบบมีค่าจ้างให้พนักงาน เพราะว่าร้านพีชพนักพนักงานเกือบร้อยกว่าชีวิต ดังนั้นเราก็ต้องหาจุดดึงลูกค้ามาที่ร้าน ให้พนักงานของเรานะคะ มีรายได้นะคะ ถ้าพีชไม่ทำใครจะทำนะคะ จุดนี้ก็อยากให้เอาไปคิดนะคะ นี่เลยคนเยอะแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่า หนึ่งแหละการตลาดสำคัญสองรสชาติอย่างที่บอกไปลูกค้าก็มารอบสองรอบสามแล้วนะคะไปเคยไปกินสาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนางนิวาสสามสิบก็มากินที่พัทยามาเที่ยวพัทยานะคะแล้วจะเห็นว่าต่างประเทศมาประเทศไทยต้องมาอะไรต้องมาไก่ยกครกนะคะถ้าต่างประเทศไม่มาไก่ยกครกแปลว่ายังไม่ถึงนะคะเดี๋ยวนี้จะพาไปดูอันนี้คือโซนหนึ่งนะคะมา